ที่ดินที่นี้ค่ะมันใหญ่แล้วสามารถแบ่งได้เป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่นคือ Vanilla คาเฟ่แล้วก็สไตล์จีนติ่มซำคือรอยัล Vanilla แล้วก็ร้านซอสบุ๊กสโตร์ซึ่งขายหนังสือแล้วก็ของ gift shop ที่ เจ้าของร้านเขาชอบมีของ gift shop เข็มคมเข็มขัดอะไรอย่างนี้เยอะแยะให้ลูกค้าได้แบบเลือกซื้อเลือกใช้ไปทีนี้ก็เลยรวมกันทั้งสามร้านย่อยรวมกันอยู่ในร้านเดียวคือ Vanilla Garden ค่ะ ถ้า Vanilla คาเฟ่จะแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะคะถ้าเป็นร้านจีนก็จะเป็นรอยัล Vanilla ซึ่งก็จะตกแต่งสไตล์จีนเปิดเพลง แจ๊สเซี่ยงไฮ้ modern นะคะให้ลูกค้าได้มาซึมซับบรรยากาศแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกสไตล์ไหน ค่ะที่ recommend นะคะเป็นข้าวหน้าแฮมเบอร์กนะคะก็จะเป็นหมูผสมเนื้อค่ะสับทอด แล้วก็ราดน้ำเกรวี่แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็เป็นซูชิกาแตงนะคะเป็นข้าวห่อสาหร่ายราดด้วยมายองเนส กับอีกตัวหนึ่งก็เป็น ชีสทอดค่ะเป็นชีสแซมโซทอดคลุกเกล็ดขนมปังทอดนะคะ ตัวนี้ก็จะขายดีนะคะให้มาลองทานได้ค่ะ ขนมเนี่ยเราแนะนำเป็นพุดดิ้ง à la mode นะคะเป็นเค้กเบาๆสไตล์ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีนูเทลล่าเครปเค้กตัวนี้ก็จะเป็น เค้กที่ผสมกับแป้งเครปสลับชั้นกันไปนะคะ ที่ร้านนะคะก็จะมีเทปเปิลไอซ์ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นไอศครีมผัดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเครื่องดื่มเป็นสตรอเบอรี่ฟอสนะคะตัวนี้ก็จะมีอยู่ที่ร้าน Vanilla ทุกสาขาเลยของรอยัล Vanilla นะคะก็จะเป็นข้าวผัดเซี่ยงไฮ้นะคะ คุณสามารถมาที่ร้าน Vanilla Garden ได้นะคะเพราะว่าเราจะมีสวนสวยๆมีน้ำพุอยู่กลางร้านนะคะร้าน Vanilla Garden เนี่ยเรารวมสามสไตล์ไว้ด้วยกันให้คุณเข้ามานั่งพักผ่อนได้ตลอดทั้งวันค่ะ สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มนะคะเอกมัยซอยสิบสองค่ะ